สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จูนก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ภาพหลังจากที่น้ำเข้าทะลักจังหวัดขอนแก่นนะคะ อันนี้หนึ่งหมู่บ้านนะคะ บ้านโนนเขวงนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ชาวบ้านนะคะต้องออกมานอนอยู่ตามถนนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศน้ำที่ทะลักเข้าในหมู่บ้านกันนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านไปพอดีก็เลยออกมากับเขาถ้าประสานงานครับจะวิ่งรอบบ้านไม่รู้จะไปเที่ยวตรงไหน ถ้ารอได้ก็รอแต่รอไม่ได้เราก็ต้องเดินหาน้ำไปเอง
ท่วมหมดแล้วเหรอคะพี่
อะไรนะคะ
ท่วมหมดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะท่วมหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะพี่หมอขอบคุณมากนะคะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
น้ำอะไร
บางทีเก๋ก็ให้พี่เขาซื้อ
นี่ค่ะเพื่อนๆมาพามาดูน้ำนะคะ ระดับน้ำที่บ้านโนนขวา บ้านโนนขวานะคะ บ้านโนนขวา ตอนนี้ท่วมหมู่บ้านแล้วค่ะ ต้องพายเรือออกมาจากหมู่บ้านนะคะ บ้านโนนเขวนี่ค่ะ ระดับน้ำเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ชาวบ้านก็ต้องเอารถออกมาไว้ดูบนถนนนะคะ นี่เลยค่ะ ถนนนี้ไปไม่ได้แล้วนะคะ ท่วมประมาณ 50 เซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆ ท่วมสูงมาก ท้องนาก็ท่วมหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำมาเร็วมากนะคะ ที่วันนี้น้ำลดไหมคะ
ไม่ลดครับ
ไม่ลดมีเพิ่มขึ้นไหมคะ
ทรงแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ทรงตัวแล้ว
มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ
อยู่ประมาณ50 เซนใช่ไหมคะ50 เซนติเมตร
บางพื้นที่ถึงคอถึง
โอ้ถึงคอเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้สูงมาก
ส่วนกลางบ้านก็จะไม่สูงเท่าไหร่แต่นอกบ้าน
อ๋อ
ก็ฝั่งนู้นแบบเป็นขาวไปหมด
อันนี้ชาวบ้านก็ออกมาข้างนอกนะคะ อ๋ออันนี้มาไป
ไปในบ้านนะครับ
ตอนนี้เอาของมาแจกนะคะ เอาของมาแจกน้ำท่วมค่ะเพื่อนๆอันนี้ดูน้ำใจคนไทยนะคะเขามีอะไรเขาก็จะช่วยกันนะคะช่วงสถานการณ์นี้นะคะ ต้องเอารถล้อสูงเข้าไปนะคะถ้ารถมันไม่ได้ นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำใจคนไทยนะคะ ช่วยเหลือการยามทุกข์ยากนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆดูนะคะ ต้องใช้รถล้อสูงนะคะ วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ เราต้องช่วยกันก่อนนะคะ ช่วงนี้ถ้าทางรัฐยังเข้ามาไม่ถึง เราก็ต้องช่วยเหลือกัน มีเล็กมีน้อยก็แบ่งปันกันไปก่อนนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ ไปแล้วค่ะ
ถอยเลยค่ะถอยยาวเลยค่ะ ยาวเลยยาวเลย
นี่คือน้ำใจคนไทยนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วก็บางพื้นที่นะคะ ท่วมถึงคอเลยนะคะ เพื่อนๆ ท่วมถึงคอเลยค่ะ นี่ไปช่วยกันแจกบ้านที่มีคนแก่นะคะ และก็คนป่วยนะคะ ที่ออกมาข้างนอกไม่ได้ ถ้าออกมาข้างนอกได้เขาก็จะมาจอดรถอยู่ข้างทางแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้า ถ้าเป็นไปได้ก็วันอาจจะเป็นวันนี้นะคะ
ท่วมหมดแล้วนะคะ รถบ้านหลังสุดท้ายที่น้ำถึงนะคะ กำลังจะออกจากหมู่บ้านมานะคะ ก็ต้องลุยน้ำมาประมาณ นี่ประมาณ 30-40 เซนถ้าตรงกลางหมู่บ้านรถเห็นรถคันใหญ่ไหมคะเพื่อนๆรถคันใหญ่นะคะ ไปตรงนู้นนะคะ เกือบมิดล้อแล้วนะคะ รถที่เอาเสบียงไปส่งให้ชาวบ้านนะคะ เกือบมิดล้อแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต้องใช้รถคันใหญ่วิ่งเข้าไปนะคะ
จอดใกล้ๆของคนไทยก็ได้
นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ น้ำท่วมนะคะ ต้องเข้าอยู่ที่บ้านไม่ได้ ต้องออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ต้องเตรียมแพ็คของไปตลาดไปขายของก็ต้องมาทำอยู่นอกบ้านนะคะ นี่เลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็พามาชมภาพบรรยากาศนะคะ ช่วงที่น้ำท่วมขังแล้วนะคะ ชาวบ้านมีความเป็นอยู่กันอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองกันไปก่อนนะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี